อ่าตำบักหุ่งเด้อจ้า
อ่ะจิ้มมา
อ่าชิมบ่ชิมไหมลูก
ของอันนี้เหรอของนี่เหรอ
อันนี้ของของเนวชิมดูสิเออ
เออใช่
เนี่ยจะเจ้านี่แหละที่ว่าหนูมาซื้อเนี่ยเนี่ยตะกี้ตะกินเนาะเออเดี๋ยวมันสิมีเดี๋ยวหนูสิ
ว่าปะ
ใส่มะนาวให้หนึ่งอ่ะ
โอเค
เออ
เข้ม
ไม่ได้ตั้งดู ก็สิมีปลาย่างเด้อจ้ะปลาดุกย่างบางทีล่ะ ตะกี้ไปตะกินไก่ย่างเพิ่นอุ้ย มีตัวอย่างเด้อเห็นจังสิก็ได้เนี่ย เห็นบ่ น่ะหนูก็มาซื้อกินจังสิแหละฮะ
แม่แม่
ค่ะตำลาวเด้อจ้า นุ่มหน่อยนุ่มหน่อยตำบักหุ่ง <laughs> ร้านที่หนูมักกินนี่แหละ อันนี้มาถ่ายเบิ่ง ปาด สิเอารสชาติหยังเพิ่นเฮ็ดให้หมด นี่เด้อจ้าบรรยากาศเอาจักหน่อยหนึงนี่ คนก็มาลุ่มยามเช้าก็มาลุ่ม มาลุ่มซื้ออืม มีข้าวเหนียวมีสุยางข้าวเหนียวมีปลามีหยัง
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้มครับ
เอามาซิมมาสั่นเอา เอาซิมเอาซิมเอาหนูซิมก่อนเด้อเดี๋ยวหนุ่มก่อน
ขอถุงใส่ตับอ่ะ
หน่อยเดี๋ยว อ้าว สวัสดีค่ะเม้ามอยกับป้ารองเลยค่ะสุรินทร์เมืองสร้างสังไงผาไม้งามไปกะลาจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกัน <laughs> แซ่บจวดจ้าดเลยมื้อนี้เดี๋ยวลองเพลงให้ฟังก่อนเนาะฟังบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ เนาะเออซ้ำนี่แหละอืมมาเด้อกินข้าว มื้อนี้สิพากินตำบักหุ่งจืดจ้าดจ้าดจืดเออ แซ่บแบบว่าสุดๆเลยจ้ะเด็ดสลัดแตวเจ้าที่ว่า หนูไปซื้อประจำนี่แหละอืมเนาะ คนที่หนูไปซื้อประจำที่ว่าเขาเป็นน้องผู้ชายอะนะ มื้อนี้หนูก็ถ่ายวิดีโอตอนที่เขาตำมาให้เบิ่งนำได้บอกว่าถ่ายวิดีโอได้บ่ถามเพิ่น ได้ครับเพิ่นนะ <laughs> เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นโสดนะแต่ว่าก็ กับผู้ใหญ่ล่ะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าขยันน่ะนะ ขยันขยันเออมา นี่เห็นบ่ตำบักฮุง ตำลาวเฮานี่แล้วเออเออเนี่ยตำลาวเนี่ย มาค่ะ มาแซ่บนำกันมาจวดนำกันเนาะอืม เพิ่นสิมีให้มีอัน บักถั่วลาวเฮาก็มีเนี่ย แล้วก็ตำ ตำลาวเนี่ยค่ะ ตำลาว ตำใส่ปลาแดกเพิ่น ปลาแดกเพิ่นก็ กิน ก็ที่แบบว่าลูกสะใภ้มักปลาแดกเพิ่นนะ มันกินแล้วมันบ่คาว แซ่บจ้ะ <laughs> ไม่บักถั่วบ่อนนอกมา เอิ้นบักถั่วหยังหนอ เพิ่นเอิ้นบักถั่วแหล่ <laughs> ลาวก็บ่ลาว ลาวก็จำบ่ได้เลยอืมว่าอัน ว่าเขาเอิ้นอีหยังนะ เพิ่นให้บักเขือหน่อยเขามานำ เอ้ยเอ้ยมีบักเขือหน่อยนำพะนะอืม มีก็แล้วสวะ มีก็แซ่บสวะเนาะ อ่ะเด้อจ้า จวดน้ำกัน หยุมบ่ค่อยได้ อืม ข้าวปุ้นเพิ่นก็มี เพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คเลย เป็นแพ็คก็แค่สิบสิบกว่าบาท ได้หลายหลาย อยู่ในลูกสะใภ้ มาเด้อจ้า <laughs> อืม เด็ดสลัดแตวแล้วจ้ะ เด็ดสลัดแตว <laughs> เฮ็ดแซ่บ เป็นคนมักอยู่โสด บอกคือบ่มี ครอบครัวบ่มีหยังน่ะ อยากอยู่ผู้เดียวครับ ป้าเอ้ยเพิ่นมา อยู่ผู้เดียวมันม่วนว่าซั่นเออเว้าไปเนาะคนเฮาเบื่อ อยู่ผู้เดียวนี่แหละม่วนดีว่าซั่นห่วยเอออยู่ก็อยู่วะ อันไปหม้องใดก็ได้ว่าซั่นขับรถขับลาไปขายตำบักหุ่งเพิ่น <laughs> อืม เครื่องใน
ตับเอาปะ
บ่ตับบ่เอาเอาอยากกินหัวใจ <laughs> ซื้อมาสู่อย่างเลย ตับเติบมีหมดนะว่าอยากกินเครื่องอันหัวใจนี่นะอืม อยู่อัน ทางลูกสะใภ้นั่งกินอยู่คนละจานเลย บอกว่า สั่งคนละครกเลยวันนะ อะไรกินน้ำใจ <laughs> อืม เด้อจ้ะ แซ่บน้ำกันจวดจัดจืดจัด <laughs> อืม เขาอยู่หมองสมกุ้งเด้อเออ เขาจะอยู่ก่อนเก้าโมง คันเก้าโมงไปแล้วเขาขับรถออกไปน้ำซอยเลยหาเขาบ่พอดอก คันไผกินกับไปหมองนั่นน่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงหอกเก้าโมงเช้าอ่ะเขาใหญ่เลย เจ็ดโมงกว่าๆแน่เพิ่นเลยมีรถเพิ่นเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ มาขายมีปลามีหยังปิ้งซุอย่างเลย ในวิดีโอเขาสิมีให้เบิ่งมีปลาปิ้งตับไก่อิหยังมีหมดปิ้งปิ้งปิ้งไว้ ข้าวเหนียวข้าวเตอะข้าวหยังอัน ซุปเสิร์ฟเพิ่นก็มีซุปเป็นถุงๆมา อืม อือหืออร่อยมาก <laughs> อืมยำบะเขือ จำแจ่วลาว เพิ่นตำแจ่วลาวเพิ่นอันใส่บักพริก อืม บักพริกดิบนะ มันมีปลาแดกแน่นี่ เอาบักพริกตำ ใส่ปลาแดกเข้าไปปรุงเครื่องหน่อยนึงเท่านะ เอาให้มาซิมมาสั่น <laughs> เห็ดคือเนาะ เบิ่งที่ล่ะ น่ะ มีหอดตอนได้เลย ใส่เบิ่งตอนของแท้ใส่ล่ะไปใส่ล่ะ <laughs> ตอนปลาแดก พะนะ โอ้ยเดี๋ยวว่างๆสิจีกกินอืมตอนนี้กินแบบนี้ไปก่อน ข้าวเหนียวก็มีได้จ้ามานี่ มีครบมีข้าวเหนียวมีหยังเนาะเส้นข้าวปุ้น ข้าวเหนียวก็จ้ำจ้ำแจ่วนี่วะเอา จ้ำแล้วก็กินโลด <laughs>
อิ่ม
ลูกก็ไปอิ่มมาสั่นกินก่อนเฮานะเฮามาสั่นจัดจานจัดหยังอยู่ เพิ่นก็ซัดเอาซัดเอา หนูเพิ่นตะกินเนี่ย เพิ่นเอาจานมาไง
ขนมปัง กินขนมปัง
อืมไปซื้อขนมปังมากินน้ำ กินขนมปังแล้วก็กินตำบักหุ่งกระจุกสวะเนาะ <laughs> อืม หลายหลายเด้อจ้ะอืม ข้าวปุ้นไปลุเลย ลุข้าวปุ้นมันแสบตัว เอาข้าวปุ้นมาลุตำบักหุ่งเนาะแม่นบ่มันก็คือตำซั่วเนาะ เนี่ย โอ้เอาเอาเรื่องอยู่เผ็ดอยู่จ้ะ ตื่นเลยจ้ะอืม อือหือ บังหนาเฮา <laughs> เขาอยากกินเผ็ดๆนะ <laughs> มันยังสิสวงวะสวงวะมันก็เพลงสวงวะหายไปใส่บุเนี่ย <laughs> เด้อแซ่บน้ำกัน เอา นี่หยังแน่ บักทั่วเขียว <laughs> บักทั่วเขียวกับบักทั่วแหล่ มานำกัน บ่เฮียนเฮามีบักทั่วเขียว อ่านคนขายตำบักหุ่งมีบักทั่วแหล่ ยำ เอา เด้อจ้าเสนอตำบักหุ่ง <coughs> ตำบักหุ่งจี๊ดจ๊าดจ๊าดจืดขึ้นสมอง กินแล้วตื่น <laughs> เอา จำนี่เนาะ เดี๋ยวจะค่ำนี่เด้อสิบ๊ายบายละเด้อ <laughs> อืม ไปเด้อ